คนสมหวังขายที่ดินได้มาแก้บนพระเงินพระทองแถมได้เลขเด็ดลุ้นโชค สาวมาแก้บนพระเงินพระทองวัดสว่างอารมณ์หลังขายที่ดินได้กำไรหลายล้านบาทพร้อมเขย่าเซียมซีขอเลขเด็ดเสี่ยงโชคงวดวันที่ 16 มิถุนายน 64 วัดสว่างอารมณ์แคแถว ตำบลขุนแก้ว อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม ว่านางสาวใกล้รุ่ง คุ้มวิเชียรอายุ 47 ปี ได้นำข้าวสารถุงละ 5 กิโลกรัม จำนวน 100 ถุง ไข่สดจำนวน 1,000 ฟอง น้ำดื่ม 100 โหล มาแก้บนพระเงินพระทอง หรือหลวงพ่อรวย พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์วัดสว่างอารมณ์โดยนำวางเรียงรายที่ด้านหน้าทางขึ้นศาลาการเปรียญ หน้าองค์พระเงินพระทองจำลอง โดยมีพราหมณ์ประกอบพิธีบวงสรวงให้ หลังเสร็จสิ้นพิธีบวงสรวงแก้บนนางสาวใกล้รุ่งได้เดินทางขึ้นบนศาลาการเปรียญเพื่อไปกราบไหว้พระเงินพระทององค์จริงที่เคยได้นำโฉนดที่ดินถ่ายเอกสารไปไว้ยังใต้ฐาน ซึ่งเชื่อว่าทำให้การซื้อขายครั้งนี้สำเร็จ โดยจุดธูปบอกกล่าว นำสิ่งของแก้บนตามที่ได้คำมั่นสัญญาไว้พร้อมกับกราบไหว้ที่หน้าตักองค์พระพร้อมกับพูดว่าที่ได้จากการขายที่ดินครั้งนี้จะนำไปเป็นทุนในการทำการค้าและแบ่งปันให้บุตรหลานเป็นทุนการศึกษา และจะทำบุญกุศลให้กับบรรพบุรุษเพื่อเป็นทานตามวัดต่างๆ นางสาวใกล้รุ่งเผยว่าเมื่อประมาณช่วงเดือนพฤษภาคม 64 ได้เดินทางมากราบไหว้ขอพรพระเงินพระทองหรือหลวงพ่อรวย เคยได้ยินกิตติศัพท์และดูจากข่าวถึงได้ให้โชคลาภกับคนที่มากราบไหว้บนบานศาลกล่าว โดยเฉพาะเรื่องซื้อขายที่ดินหากได้มากราบไหว้บนบานศาลกล่าวจะประสบความสำเร็จ ซึ่งในช่วงที่กำลังเดือดร้อนเรื่องการเงินอยู่ มีที่ดินอยู่ย่านเอกชัย 2 ไร่ อยู่ใกล้ชุมชนบอกขายมานานก็ขายไม่ได้สักที จึงมากับครอบครัวมากราบไหว้บนบานกับองค์พระเงินพระทองไว้และนำโฉนดที่ดินที่ถ่ายเอกสารนำไว้ที่ใต้ฐานพระพร้อมอธิษฐานขอให้ขายที่ดินได้ต่อมา ได้มีคนมาติดต่อขอซื้อแถมให้ราคาดีด้วย ทั้งที่เศรษฐกิจไม่ดีเพราะเกิดปัญหาเรื่องโควิดระบาด แต่กลับขายได้เหมือนมีปาฏิหาริย์ แถมมีกำไรมาหลายล้านบาท หลังจากตกลงจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วก็นำเงินไปใช้หนี้ แล้วนำมาแก้บนที่วัดสว่างอารมณ์ โดยกราบไหว้พระเงินพระทอง ที่ตนเชื่อว่าให้โชคจริงๆ เหมือนได้เกิดใหม่ นอกจากมาแก้บนแล้ว ยังได้ถวายเงินเพื่อสมทบทุนซื้อที่ดินที่วัดอีกจำนวนหนึ่ง เพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้บรรพบุรุษ ทั้งนี้ก่อนจะเดินทางกลับนางสาวใกล้รุ่ง ได้กราบไหว้ขอโชคลาภพระเงินพระทองโดยเขย่าเซียมซี3ครั้ง ให้ไม่หล่นได้เลข 6 เลข 10 และเลข 4 พร้อมโชว์ให้ดู จากนั้นก็เดินทางไปซื้อลอตเตอรี่โดยบอกทิ้งท้ายหากได้โชคครั้งนี้อีกจะจองเป็นเจ้าภาพทอดกฐินให้กับทางวัด ก่อนเดินทางกลับพระครูยติธรรมานุพุทธหรือหลวงพ่อแป๊ะ ได้มอบพระเงินพระทองพระพุทธรูปขนาดบูชา 9 นิ้ว มอบให้เพื่อเป็นสิริมงคลต่อไป ให้ทุกท่านโชคดี มีสุขภาพที่แข็งแรง รักษาสุขภาพนะคะ มีความสุขมากๆค่ะ ขอให้โชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากไทยรัฐออนไลน์